จังหวัดกาญจนบุรีประชุมและติดตามความคืบหน้าการแข่งขันกีฬาแห่งชาติพร้อมลงพื้นที่สำรวจความพร้อมของสนามในการจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด กาญจนิกาเกมส์ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการฝ่ายสำนักงานเลขาธิการ คณะกรรมการฝ่ายพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันกีฬา คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร คณะกรรมการฝ่ายขนส่งและยานพาหนะ คณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ร่วมประชุม และลงพื้นที่สำรวจความพร้อมของสนามในการจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด กาญจนิกาเกมส์ โดยในที่ประชุมได้ร่วมกันหารือเพื่อพิจารณาในเรื่องกำหนดการพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ และการเตรียมความพร้อมของจราจรที่อยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและจัดระบบจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน นักท่องเที่ยวและนักกีฬาเดินทางเข้ามาชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ ได้อย่างสะดวกปลอดภัย ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด กาญจนิกาเกมในครั้งนี้ จึงอยากจะขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมชมพิธีเปิดในวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีสนามกลีบบัว เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี และมีความยินดีในการต้อนรับ และส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน